วันนี้จะพูดในหัวข้อว่า อบายภูมิเกิดที่ใจ คำว่าอบายภูมิ ก็คือที่ที่ไม่สบาย โดยหลักก็มีอยู่ สี่อย่าง คือเปรต นรก สัตว์เดรัจฉาน แล้วก็อสุรกาย คำว่าเปรต ในภาษาธรรม ก็คือความโลภ จิตใจที่โลภ หิว กระหาย ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอ นั่นคือภาวะของความเป็นเปรต ความโลภ ต้องป้องกันด้วยการบริจาคทาน ฝึกเสียสละ บำเพ็ญประโยชน์ อยู่เป็นประจำ และสิ่งที่เรียกว่า เปรตคือความโลภก็จะไม่เกิดขึ้นมา ทีนี้คำว่านรก ในภาษาธรรม ก็คือความโกรธ ความร้อนใจ เมื่อใดเกิดความโกรธ แสดงว่าจิตใจตกในภูมินรกแล้ว สิ่งที่เรียกว่าความโกรธ ป้องกันด้วยการเจริญเมตตา ฝึกให้มีความรักความเมตตาต่อผู้อื่นต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เป็นประจำ และสิ่งที่เรียกว่า นรก คือความโกรธก็จะไม่เกิดขึ้นมา ทีนี้คำว่าสัตว์เดรัจฉาน ภาษาธรรมก็หมายถึงโมหะ ความโง่ ความหลง เมื่อใดเกิดโมหะ ความโง่ แสดงว่าจิตใจตกในภูมิสัตว์เดรัจฉาน ความโง่หรือโมหะ ป้องกันด้วยการเจริญปัญญา ฝึกให้มีปัญญาพิจารณา มองเห็นสรรพสิ่งตามที่เป็นจริง และสิ่งที่เรียกว่า เดรัจฉานคือโมหะก็จะไม่เกิดขึ้นมา ทีนี้คำว่าอสุรกาย ก็หมายถึงภาวะของความกลัว กลัวไม่มีเหตุผล กลัวผี กลัวไส้เดือน กลัวตุ๊กแก กลัวในการกระทำความดี ภาวะของความกลัวถ้าเกิดขึ้นมา แสดงว่าจิตใจตกในภูมิอสุรกาย ธรรมะที่นำมาแก้ก็คือความกล้าหาญ ฝึกให้มีความกล้าหาญ กล้าในการกระทำความดี กล้าในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อมีความกล้าหาญ สิ่งที่เรียกว่าอสุรกาย คือความกลัวก็จะไม่เกิดขึ้นมา เนี่ยตกลงว่า อบายภูมิสี่ เปรต นรก สัตว์เดรัจฉาน อสุรกาย เกิดขึ้นมาได้ในจิตใจ ของทุกคนนี่เอง แต่ถ้าว่ามีคุณธรรม มีธรรมะ ก็คือฝึกให้มี การให้ทาน การเจริญเมตตา การเจริญปัญญา การเจริญความกล้าหาญ อยู่เป็นประจำ จิตใจก็จะพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ เข้าถึงพระนิพพาน คือจิตใจอิสรภาพ เสรีภาพ ซึ่งเป็นหัวใจของ พุทธศาสนา